สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมากับดวงควงกับโชค วันนี้เราก็จะมาเช็คดวงรายวันประจำวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 นะคะ ว่าวันใดจะเป็นวันที่ต้องเสียเงินไปกับการจ่ายค่าปรับค่ะ ไปรับฟังกันเลยค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน มีโอกาสได้ทำงานที่คุณชอบ และถนัด ได้เป็นดาวรุ่งดวงใหม่ในการทำงานที่ใครๆก็ชื่นชม ด้านการเงินจะมีรายจ่ายกระทันหัน ทำเอาคุณแทบตั้งตัวไม่ทัน คนโสด ระวังคนที่เข้ามาแกล้งให้ตายใจแล้วหลอกให้เปล่ะ คนมีคู่ รู้สึกว่าแฟนมีศรัทธา หรือความเชื่อที่ไม่สม่ำเสมอกับคุณ จนอยากจะเลิกกับเขาแล้วสิ คนที่เกิดวันจันทร์ การงาน ระวังถูกเจ้านายเพ่งเล็งหรือตำหนิเพราะงานของคุณไม่คืบหน้าเท่าที่ควร ด้านการเงินมีเกณฑ์ได้ขยับขยายฐานะมากขึ้น คนโสด คุณยังไม่ยอมเปิดใจรับใครสักที เพราะยังฝังใจกับคนเก่าๆอยู่เลย คนมีคู่จะยกเรื่องเก่าๆขึ้นมา ชวนแฟนทะเลาะ ไม่เอาหน้า ไม่น่ารักเลยค่ะ คนที่เกิดวันอังคาร การงาน จะมีการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆที่ทำให้ใครๆทึ่งในความสามารถของคุณ ด้านการเงินมีเกณฑ์ต้องเสียค่าปรับต่างๆ ซ่อมรถ หรือใช้จ่ายออกไปเพื่อดูแลสุขภาพ คนโสด หวานเสน่ห์ชิลๆได้แต่อย่าเพิ่งจริงจังล่ะ ลองศึกษากันไปนานๆก่อนดีกว่า คนมีคู่ มัวแต่ทะเลาะกับแฟนอยู่นั่นล่ะ ระวังเขาจะเบื่อจนอยากหนีหายไปนะคะคนที่เกิดวันพุธตอนกลางวัน การงานได้ทำงานที่ถนัด ผลงานเลยออกมาปัง จนใครๆก็อดที่จะชื่นชมไม่ได้ ด้านการเงิน ระวังโดนคนอื่นเอาเปรียบเรื่องเงินทอง คนโสด เนื้อหอมเป็นพิเศษ ใครเห็นใครก็เคลิ้ม จนอยากจะต่อคิวอาสาดูแลหัวใจ คนมีคู่ มีเกณฑ์ต้องห่างไกลจากแฟนชั่วคราวแต่ก็ไม่ทำให้หัวใจของคุณทั้งสองหวั่นไหวแม้แต่น้อย คนที่เกิดวันพุธตอนกลางคืน การงาน ระวังถูกแย่งชิงผลงาน หรือถูกก้าวก่ายในหน้าที่ของคุณ ด้านการเงิน ใครที่รอคอยเงินจากการประมูลแข่งขันมีเกณฑ์สมหวัง คนโสดหลงปลื้มในเสน่ห์ของตัวเองว่ามีแต่คนสนใจ แต่ระวังเจอคนหวังเข้าใกล้คุณแบบไม่ประสงค์ดีด้วยนะคะ คนมีคู่ไม่ค่อยทันเกมแฟน เลยมองข้ามสัญญาณแปลกๆในตัวแฟนไปโดยไม่ตั้งใจ คนที่เกิดวันพฤหัสบดี การงานจะประสบความสำเร็จดีมาก เพราะความสามารถเฉพาะตัวของคุณเอง ด้านการเงินจะมีโชคลาภจากบริวารทำให้ฐานะดีขึ้น คนโสดรู้สึกท้อกับการพยายามจีบเขาคนนั้น จนอยากจะโสดไปยาวซะแล้วสิ คนมีคู่ศัตรูหัวใจจะโผล่เข้ามาทำท่าแสดงความสนใจแฟนคุณ จนออกนอกหน้า แนะนำให้ทำตัวเป็นนางเอกค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์ การงาน ได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ซับซ้อนและท้าทาย แต่ก็ทำออกมาได้ดี จนคนชื่นชม ด้านการเงินจะได้ของมีค่าที่ถูกใจ ทำเอาคนรอบข้างอิจฉา คนโสด ความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นคืบหน้าดีมาก มีเกณฑ์จะใช้เวลาดีๆด้วยกัน คนมีคู่ คนรักจะเอาอกเอาใจคุณดี จะมีของขวัญน่ารักน่ารักเข้ามาฝาก คนที่เกิดวันเสาร์ การงานสำเร็จดี เพราะมีเพื่อนคอยช่วยเหลือ ด้านการเงิน ทำธุรกรรมอะไรให้รอบคอบ เพราะมีเกณฑ์ถูกคนอื่นหักหลังเรื่องเงินทอง คนโสด อย่าเพิ่งตกลงปรงใจดีกว่าไหม ลองคุยกับเขาคนนี้ให้นานๆก่อน เพราะเขาก็ยังไม่ปักใจชอบคุณอะไรมากมาย คนมีคู่ แฟนจะทำตัวแปลกๆ จนทำให้อดคิดระแวงไม่ได้ ทำใจร่มๆ แล้วค่อยเอาใจใส่เขาดีกว่านะ นี่ก็คือดวงรายวันประจำวันที่ 13 พฤษภาคม 2564 นะคะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย